โอ้
ไอเดีย
อุ้ยอย่าเพิ่งแตะสิ ขอไปยืมไฟแช็กกับพ่อจอนมา พูดพูดขอไฟแช็กหน่อยครับ ไปขอตาไปขอพ่อจะอยู่ไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งเป่า
กูสิยืดหัวเป่ากับเป่าละ
เอาเหยียบเหยียบเหยียบ
น้องเนน้อง
เหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา
ส่งส่งให้น้องหมวยหลายๆเด้อ
โอ้คาจะมา
พี่เนยเหยียบเข้ามาหาน้อง
ประมาณ
Happy birthday ให้น้อง ผู้ใดอยากเป่าแล้วอยากเป่าแล้ว อ่ะลอง happy birthday ให้น้องให้น้องเป่า
Happy birthday ไว้รอดน้อง มากละ
ร้องแบบมินนี่ มินนี่ร้องแบบ
Happy birthday to you ตบมือตบมือ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อย่าเพิ่งสาธุอธิษฐานก่อนอธิษฐานขอให้ไอเดียสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เรียนหนังสือเก่งๆ
เรียนหนังสือเก่งๆกำลังจะเป่า
เอ้า
อ่ะเพียงครั้งเดียว เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเดี๋ยว
เ
เดี๋ยวเอามีดมาเอามีดมาไอเดียหยิบออกหยิบออก
หยิบเทียนออก
หยิบเทียนออกก่อน
หยิบเทียนออกก่อน เอานี่ออกก่อน
อันอันนี้
พ่อเรียนหน่อยแน่
ไอเดีย บ่ได้ยินสนใจตะเค้กอย่างเดียว
ใครใกล้ๆในชื่อเพิ่นไอเดีย
อันนั้นหนูกินได้
กินได้เลยกินได้เลยลูก
เออเออเออ
มีดอยู่
ไอเดีย bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย